สวัสดีครับมือใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในการขับรถนะครับออกถนนใหญ่นะครับ สิ่งที่จะต้องเป็นในการขับรถนะก็คือการนั่งนะครับ การคุมเท้านะครับ การกะระยะและก็การอ่านเกมนะครับ การนั่งนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงรูปนะครับ เวลานั่งนะครับ เราจะให้หลังนะครับติดกับเบาะเลยนะครับ แต่ว่าศีรษะจะไม่ติดกับพนักพิงนะครับผม เวลานั่งจับพวงมาลัยแขนศอกต้องงอนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และเท้าก็วางไว้ที่เบรกนะครับ เวลาขึ้นมาบนรถนี่เท้าวางไว้รอที่เบรกได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือส้นเท้านะครับ ต้องแตะกับพื้นเลย วางไว้บนพื้นเลยนะครับ เราจะขยับปลายเท้าในการเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งนั่นเองนะครับ เวลานั่งนะครับ เราจะนั่งตัวตรงๆนะครับ อาจจะมีเอนไปด้านหลังเพื่อความสบายก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่นั่งหลังงุ้มแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตามรูปเลยนั่งหลังงุ้มแบบนี้ จะขับรถลำบากครับคุมรถก็ลำบากนะครับ เริ่มต้นกับสิ่งที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้เราขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นนะครับ และเมื่อเราขับรถคล่องๆนะครับ ขับรถทางไกลเราก็จะไม่เหนื่อยเมื่อยล้านะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ต่อมาในส่วนการกะระยะนะครับกับรถคันด้านหน้านะครับ เวลาขับรถนะ เวลาเราไปจอดติดไฟแดงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าจะเป็นรถเก๋งหรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะกะระยะกันแบบนี้ครับ เมื่อเรานะครับขับรถมาจอดนะครับ เราเบรกนะครับให้ตรงนะครับสันกระโปรงของเราอยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันด้านหน้านะครับทิ้งระยะห่างประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีระยะห่างที่พอประมาณนะครับมอเตอร์ไซค์สามารถแทรกผ่านไปได้นะครับ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะ ว่าระยะห่างมันห่างแค่ไหน ผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ มุมบนด้านขวานะ กดเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับ ผมทำไว้แล้ว ระยะห่างเวลาเราจอดเรากะระยะนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราจอดรถนะครับ มีรถด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ผ่านได้เลยแบบนี้ครับเนี่ยผ่านได้สบายชิวๆเลยโดยที่เขาไม่มาเกี่ยวมาชนของเรานะครับ มือใหม่บางคนก็จะกลัวครับ ก็จะทิ้งระยะห่างมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเวลาทิ้งระยะห่างมากๆ มันก็จะทำให้รถยิ่งติดยิ่งห่างนะครับ เนี่ยประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยมอเตอร์ไซค์ผ่านเข้าไปได้นะครับ เมื่อรถเคลื่อนที่ออกไปเราก็ให้รถเคลื่อนที่ก่อนนะครับ ถ้ารถติดยาวๆถ้ารถเคลื่อนที่แล้วเราค่อยขับตามนะครับ ก็ทิ้งระยะห่าง เวลาขับตามรถคันด้านหน้านะครับ ให้เรามีระยะห่างแบบนี้เลยนะครับ เห็นพื้นถนนนะสำหรับมือใหม่นะครับผมทิ้งระยะห่างทีนี้เรามาดูกันครับ ถ้าเราจอดต่อท้ายมอเตอร์ไซค์เราจะกะระยะแบบไหนครับ มาดูกันครับ การจอดต่อท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าคนขับรถเก่งๆแล้วนะครับ ก็จะให้สันกระโปรงนะอยู่ใต้ไฟท้ายของคันด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ไม่กล้าไม่กลัวก็ให้มองเห็นป้ายทะเบียนนะครับ ให้เห็นมองป้ายทะเบียนเห็นบังโคลนด้านล่างก็ได้ครับนะสำหรับมือใหม่นะ ลองเอาไปกะดูนะครับ ผมระยะห่างแบบนี้ถือว่าห่างสบายๆเลยครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการกะระยะนะครับขณะที่รถเคลื่อนที่นะครับ เราจะเว้นระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ ให้เราเห็นพื้นถนนเลยนะครับ การเว้นระยะห่างของแต่ละคนไม่เท่ากัน คนขับเก่งขับไม่เก่งขับเซียนขับไม่เซียนนะครับ การเว้นระยะห่างแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ เอาที่เราคิดว่าเราเบรกอยู่นะครับ รถของเราก็คันเก่าหน่อยก็ทิ้งระยะห่างเยอะหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะเบรกช้าหน่อยเบรกไม่ค่อยอยู่นะถ้าเราเป็นรถใหม่ก็ดูดีๆครับทิ้งระยะห่างในการเบรกนะครับ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่รถรอนะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกพร้อมที่จะเบรกได้เลย เมื่อรถนะครับมีไฟเบรกหรือเราจับอาการได้ว่าเราเริ่มเข้าไปใกล้รถคันหน้า แตะเบรกเบาๆไว้ก่อนรอไว้ก่อนนะครับเลียเบรกเบาๆแล้วก็ถ้ายังรู้สึกว่ารถเริ่มเข้าใกล้เหยียบเบรกลงไปได้เลยครับ ให้รถชะลอลง ให้รถช้าลงนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับ โดยที่สังเกตว่าเราจะสามารถมองเห็นพื้นถนนได้นะครับ แล้วก็ปล่อยไหลครับจับอาการรถให้รถเคลื่อนที่นะครับ ข้างหน้าเคลื่อนที่ รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ เราก็เคลื่อนที่ตาม เขาเคลื่อนที่ช้าๆเราก็เคลื่อนที่ช้าๆเขาเริ่มเบรกนะครับ เราเริ่มเข้าใกล้ เราก็เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงจนเบรกนะครับ ทีนี้มือใหม่ ถ้าเราขับตามไปแล้วรู้สึกว่า รถด้านหน้าจอดเราจะเปลี่ยนเลนดูดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะ ดูดีๆ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ขับตามเขาไปก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนแต่ถ้าเริ่มคล่องแล้ว เปิดไฟเลี้ยวขวาครับค่อยๆจี้มาช้าๆจี้มาจี้มา แล้วเติมคันเร่งตามนะครับ ตอนเติมคันเร่งเช็คระยะห่างจากคันด้านหน้าด้วยว่าเขาเบรกไหมเขาชะลอไหมหรือว่าเขาเริ่มออกตัวไป ถ้าเริ่มออกตัวไป เราก็กดคันเร่งตามได้เลยครับ เวลารถเคลื่อนที่ทิ้งระยะห่างประมาณนี้ครับ เห็นพื้นถนน กะระยะเบรกของเราให้มั่นใจ ว่าถ้าเกิดเขาเบรกกระทันหันเราก็เบรกอยู่นะครับ เมื่อขับตามมอเตอร์ไซค์เราจะแซงดึงออกขวานิดๆครับ ถ้าถนนมีพื้นที่กว้าง ดึงออกขวาไม่ต้องเยอะครับ ดึงประมาณหนึ่งเพื่อให้เราแซงได้ แต่ถ้ามั่นใจว่าด้านขวาไม่มีรถมา ก็แซงคร่อมเลนไปเลยนะครับ แต่ที่สำคัญตอนแซงต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะจ๊ะนะครับ เวลาขับรถถ้าเกิดว่าไม่กล้าแซงล่ะนะครับ ทิ้งระยะห่างแบบนี้เลยครับ ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ขับตามเหมือนว่ามอเตอร์ไซค์คันด้านหน้า คือรถเก๋งคันหนึ่ง เราก็ขับตามปรากฏว่าเขาก็คือวัตถุชิ้นหนึ่งอยู่บนถนนนะครับผมไว้เมื่อไหร่ที่เราขับรถคล่องๆแล้ว เราค่อยหาจังหวะแซงนะครับถนนโล่งๆลองฝึกแซงดูเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็แซงไป แต่ถ้าแซงไม่ได้ เราก็ขับตามไปก่อน แบบนี้ไม่มีผิดครับ และอย่าลืมนะครับ เราขับช้า เราต้องอยู่เลนซ้ายนะครับผมอย่าไปวิ่งแช่ขวานะ แช่ขวาให้รถคันที่เขาขับเร็ว คันที่เขาต้องการความเร็ว ให้เขาวิ่งเลนขวาไปนะครับผมส่วนเรามือใหม่วิ่งเลนซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับครูตั้มครับ ถ้าเกิดว่าเลนซ้ายมีรถจอดอยู่แล้วครับ เราก็วิ่งเลนกลางครับ เราก็วิ่งเลนกลางเพราะส่วนใหญ่รถที่อยู่ในเมืองนะครับเลนซ้ายเนี่ยก็จะจอดซื้อของจอดทำธุระกันนะครับ ดังนั้นเราก็มาวิ่งเลนกลางก็ได้นะสำหรับพื้นที่ที่เป็นเมือง แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยสองเลนเนี่ยเลนซ้ายไม่ค่อยมีรถจอด เราก็วิ่งเลนซ้ายเลยครับ อย่าไปขวางรถเขานะครับผมอันนี้ก็ลองฝึกนะครับ ลองทำดูไว้เป็นแนวทางในการฝึกขับรถของมือใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับ เวลาออกมาฝึกตั้งใจฝึกตั้งใจทำทำแล้วกลับมาดูคลิปนะครับ คลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ยดูไปเลยครับของฟรี ดูไปแล้วก็ทบทวนว่าเราผิดตรงไหนอะไรยังไง เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกท่านนะครับ สู้ๆครับ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม